สบายดีสบายดีฐานผู้สมสบายดีพอย่าไม่ย่าแล้วกะ็สบายดีป่าลุงมาสุขสุขคนเนาะผู้อยู่ใกล้เลยอยู่ใกล้พี่น้องสบายดียามเศร้าเมื่อนี้สา,าวเล่กัมีภารกิจคือเก่าพี่น้องสา,าวสเลเสียนไปมอบเสือส่งต่อของควันปีใหม่จากม่นีนุลิดพี่น้องเ้ยส่งเพิ่นกะอยู่ทางสงหรัฐอเมริกาภูแลสา,าวกัสิไปมอบให้อันภูแลทาง เพื่อนของลุงเกดเะยพี่น้องสาราวก็สิไปให้พผืนก่อนยันพืนเฝ้าวไปหายไปนาพี่น้องเลยสาาวกะกำลังสิไปส่วนของที่สาาวสีไปหายเพื่อนนั่นลุงเกตเพื่อนม่ยาคําพอรก็มีเสือแขนยาวตัวหนึ่งแลวก็เกิอบคู่หนึ่งพี่น้องหรือกับหมวกหมวกไม้พรมสีขาวเลยก็มีเงินอยู่จํานวนสามแสนกิพี่น้องเลยนี่ก็เป็นน้ำใจหรือว่าของัญปีใหม่ของม่ยานุริทอะไรปัดไปเบิ่งไปสมนํากันพี่น้อง มี่ซาลาวกกำลังสิไปพี่น้องยามบรรยากยาศยามเศร้าๆดอกไม้ก็งามงามซาลาสิไปพุ่นแหละทางเฮือนนัน่นมีอยังคัมภรแล้วกะ็บ้านกิจสนาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยแบบเป็นนกำกันเนะาะตอนนี้ซาลาวกกำลังหยาวออกมาหอดาประตูคงนี่แหละพี่น้องหน้าวัดบ้านเฮานี่แหละ แสงแดดกำลังออกเพื่อสางถนนใหม่พี่น้องถนนคอนอกรีตฮะก็ได้เลนหนึ่งนี่เลยขางขางวัดนี่แหละทางสิไปลักบ้านนี่แหละพี่น้องเ้ยนี่เละ แดดพี่น้องแดดแง,ง่ตอนนี้สลาวก็มาหอดลักบ้านเลยพี่น้องตอนนี้สลาวก็มาหอดเทือนเมียค้ำเลยพี่น้องเนี่ยคือสิยังอยู่อยู่ดอกคือสิยังบุทันไปนาไปไห้เนาะเมียค้ำ โอ๊ยช่นอ้อนเนาะไปแย่งวะหงงามผู๋พามาสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อคอยมาส่งของควันปีใหม่เม่ยานุริตเด้อหิบมาเอาโลกกับบัเอาเลยสิเอาเมือนี่ก <laughs> ับบัเอาเลยสิเอาเมือใส่เองเลยได้ <laughs> นี่ซาลาวกับมาหอดเทอนเมียาคำพรนเลยกอับผอบ้านเกศนาเลยพี่น้องอกำลังให้เพิ่นใส่เสื้อล่องให้เบิ้งนี่นี่ดิ ีเสือตัวนึงแล้วก็เกิบคูหนึงเสือในกระหกละห้าสิบาทพุดเด้อเกิบในสี่ร้อยบาทแล้วก็มีเงินอยู่จํานวนสามแสนกับหมวกหัวหนึ่งนี่ดีนี่พร้อมหนาพร้อตาพ่อตากันเลยนี่กำลังให้เพิ่นใส่เสือใส่เกิบให้เบิ่งก่อนนี่ดีพอดีไหมเนี่ยเอ้ยนี่เสือเสือกับเกิบนี่นี่ดีพอดีค่ะเพิ่นว่าเหมาะเจาะโลดนี่ฮะพอดีงามพอดีงามสีกับมักโลดเอาซะเลนี่ แล้วแล้วักแล้วชี้ังามเลยนี่คักแล้วคักแล้วสันเกิบเฉพาะดีเดินไ่ยาเด้นนี่นี่นี่อันนี้ก็ของไ่ยาคำพรเดิมีเงินสามแสนกระหมววหัวหนึ่งขมวดขใจเพิ่มนี้่ไง มึงก็น้อยได้ป่ะตายนออ่บมึงก็น้อยได้ได้เอ้ <laughs> อเด็กเว้นมืึอกี้นี่ยโจ๊กโจ๊กเนี่ยมันยาเอ,อ้ยมาแต่เอาพุยมาแกงกอกมันมาโรดก็ได้กินห้องเขาแลง <laughs> เป็นวิน <laughs> เป็นเวียนเป็นวินก็น้อยสองถึงียรนอกจากได้บอกพี่ยาแล้วเดกเกือบกับเสืออกอ <h ade S 2> <ไห>็เต็มสุดเรียบร้อยเข่ามับโรดคือวัรุ่นและบาดีคือวัรุ่นได้ปะ่ะชันแสงแดดกระซอง <laughs> อเอาแต่เสือน้ำงามหายโอ้ยจังหน่อยภาษีนี้เสื้อมียี่ห้อเสื้อมียี่ห้อได้นพ่อโมกขอบใจเด้อไปเนี่ยเด้อบันนีข้าน้อยกสิซีผู้เลีสิไปเฮือนไปเนี่ยท้องเวิรนก่อนเด้อไปเป็นน้ำการพักชวนครัวมีเนี่ยคำพรพักกาดพักหอมนี่งามงามแล้วก็ได้ปลูกในเฮือนบ่ได้ลงซีลงซ้ำเด้อดิปลูกพอได้กินพักชวนครัวหลังบ้าน บางหุงก็งาม,มงหนุนวยบาย้าไงบอกไ่ไปเด้อบันนี้เด้อสลาวก็สิไปต่อผูเลยทั้งเพื่อนนั่นไม่ยงท้องเวิอนก่อนสลาวกำลังหย่างมาหอนฮันคาหันคา,นาพี่น้องเดีย๋ยอันนี้ก็สิเป็นหันเฟอร์ประจำบ้านสะพื้นเท้าทะเีสิไปเพื่อนไม่ยงยท้องเวนินอันนี้ก็หันเฟอร์เด้อพี่น้องเด้ออยู่ในบ้านสะพื้นเท้านี่แหละ บ่บ่มื่อนี้บ่ได้อยู่ให้อยู่นะก่าน <c oughs> ใกล้ชิดเพื่อนเนี่าทองเวอร์เลยเลยท่ามันสั่นก็ขอโทษขออภัยน้ำลายลายเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้สาวลาวก็มาฮอดเพื่อนนั่นเนี่าทองเวอร์เลยพี่น้องดิถ้ามันสั่นก็ขอโทษขออภัยน้ำลายลายเด้อถ้ามันสั่นถ้ามันบ่จชาบ่แจ้งก็ขอโทษขออภัยน้ำลายลาย มีน้าผู้มามาเตใสโอ้มาได้เป็นหน้าบ้างมันนี่มาเลยได้ไหมน้าอยู่อยู่บ้านี่สล้างกับกำลังขึ้นมาเพื่อนนัน่นมีนาาทองเวิร์นพี่น้องสิมม่หมอบหมวกกับสืออะไรของขวัญของเงินล้านสาวเพิ่์นมีนานนริดอยู่ทังต่างประเทศพู้เลี้ยพี่น้องดีจำนวนเงินกันหนึ่งล้านเลยก็มีหมวก หมวหัวหนึ่งกรมามอบของขวัญให้แมญ่าอันทองเวิน็นทีเรียบร้อยแล้วนี่ของขวัญจากแมญ่านูริดเลยกัอันเอื้อรพรสวรรค์แล้วกับไอไอเป็กกี้ลูกชายของแมญ่านูริดอะไรดีดีแมญ่านาดาวก็ได้หับแล้วเดินนูริดเดินนางพรสวรรค์ก็ไม่เท่าได้หับแล้วเป็กกี้ก็ไม่เท่าได้หับแล้วเงินล้านนึงกับหัวกหัวนึงไม่เท่าก็ดีมุกมีใจหนุเอ้ยเออให้าจ้า ทีนไม่แห้งให้มันให้เยอะนะมันคงขนมแก่นเด้อให้สุกไก่สุกใจเออให้ขึ้นให้เคืองเด้อขึ้นกันได้ก็ให้มาคว้าได้ก็ให้ได้เออเป็นร่วมกันอันเงินร่วมกันเป็นมรดกคนมรดกคนลูกหลานลูกหลานเป็นมรดกคนโดยไม่แห้งให้ขึ้นให้เคืองเด้อจะนีต่อไปที่เจ้าปากมาให้เม่ยานี่เม่ยนาก็เห็ดบุญเห็ดชินอยู่ขู่มือวันชินมันบอนบันได้ลักบันไดลาย ดูเอ mm ้ยเออโม่ทานอยู่จต่สี่แล้วก็ได้เงินลูกเงินล้านนี่แล้วได้โมได้ทานกายช่เจ้ากายอยู่ดีไม่แห้งหะแล้วอันเป็นอะไรอันอาการป่วยของพญสมหาว่ามันเพิ่งฟังไหมเอออาการป่วยของอันปวดเท้าสมกระไดกะกะแนวอื่นกะไข้หักแต่ว่าอันย่างๆหมได้แปลว่าเข่าห้องน้ำห้องในก็ได้โจมไดย่อแนวนี่น่ะ เา้ากับบดายเอาอยู่น้าในบ้านได้ลงไปอยู่สวรรค์น้ำาตีพื้นเาน้ลูกซ้ายเพิินเออน้าลูกซ้ายคกเพิินมันกับอันเหากับย่อบไดายแม่เท่านี่กับย่อบไดายโจมย่อบไดายขันเพิินเพิ่นก็ว่ากันว่าขันโจมขันย่อกับกับสีโซน้งกันเพิ่นก็เลยว่าเออเฮากับเอาไปปัวเสียพอเนี่ยเอาไปปัวเอาไปผู้เดียวแม่กับอยู่เฮือนให้เรานอนสบาย นอนสบายอยู่สบายเนาะสบายนอนสบายแม่นี่ละพ่อเอาแต่พอโดยคันว่าชีปะน้ำแม่นี่เ้าชีมาจอบนี่มันกับบได้ไปว่ามันมันถูกก็เพื่อนผัดคนลาคนการเนาะคนลาคนการมันกลับมาบบได้โดยไปสวรรค์กะกะเอาใจพอลูกก็ดีคันว่าพอหันจากมากับเมนได้พามาไหนมาเยี่ยมเออมาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยมบ้านนี่กินฮอดบ้านอะ้วก็อยากนั่งเกือกะเออนั่งเกือกกะมากะกับมื้อโดย มาตอนตเช้าตอนแรกับเมื่อหลังเจอก็ับมานอนคื้นนึงกาลลาบากาแล้วลูกเตกาก็ดีหัดลําบากลูกกับกับกบยญาเออเอาใจพอเออว่อาละสุดท้ายคันที่เราหันะโดย nh àng, nh àng, โดยังยังบบได้ลับคันเออคันเออคัน มันยังสอยตัวเองบมดได้มีแต่โซมโซมมันกันเล่ากับคนอันคนใหญ่เนาะมันก็ได้สอง่นกันโซมได้คันอยู่น้ำลุซ้ายใหญ่แค่นหนเมียมันบ่ได้เหตุการ์มีเวลาเผ้าเนาะมีเวลาเผาอยู่ อยู่น้ำมันหันแล้วนอนบ้านี้ก็ชุ่มมันนั่นชุ่มมันลูกกระให้ได้ให้การและ้วกะัมาแล้วกัมานอนเนมืดอสุกคนดอกกลางคืนหัน<อ>ก็มานอนเต็มอยู่เขัอนตีไปแล้วกระทั่งกินกระทั่งนอนหันแล้วกระทีว่าหันอาดยก็เป็นนั่นแล้วเออสั้นแล้วคันแต่ว่าจะาให้ร้านหันหาสวยแน่อันหยือยาอันแก้คันหันอา คันลูกหลานนั่นบดได้อยู่บได้เศร้าแล้วเก่าทึงโผล่ <c oughs> ทึงโผล่นังยามันก็บ,บ,กบอดือเนาะว่าพื้นยาบ้านเฮายาบ้านเฮามันก็กินอยู่กินอยู่ทุกมือได้เออคำโผล่กับผักมาให้อยู่โดยมันบอห็นเศร้าโดยอเออจากมันเป็นยังได้แล้วจังวไงยังไงเพื่อนสอกยาต่างประเทศทานมาแน่ยเออสัญญ่นหนา บัน,นี้สาวลาวกัเมเบญาทองเวิน,นสีดได้อ,อันเงินเดบบอรหายคุบ้าดิเงินนี่ของไอซานเงินจำนวนสามแสนนี่สิ้ว่าหาไอซ<ะ>่าก็ส่งของขวัญให้เมญาทองเวินเป็นทีเรียบร้อยเลยเด้อเลยก็ต่อไปก็กพ่อไอซานระยู่วัดพี่น้องไปหาผนอยู่เพื่อนเบาเห็นนี่เลยก็มาพบอยู่วัดสาวลาวก็สีสสสเอาเงินให้เลยนี่จำนวนสามแสนนี่เด่นี่เด้อของขวัญเมญานุลีบกับเอื้อพรเลยก็ไอไอเป็กกี้เด้อลูกชายเพลินหาเป็กพรเอือนุ้ยโดยขอบใจหลายๆเด้ออันนี้ ให้บุญคำบุญสูอันยูหมัดหยืนยวดเซเนกับไม่กล้าอยู่ดอกยังเซเนกับอยู่ยังเงินเดิมยังเงินเดิมเออตอนนั้นบ้าว่าหามาสามเซนกีบเลยสามเซนกีบฮอดเป็นทีมเรียบร้อยเลยเด้อเม่ยังเลยอ่ะเดี๋ยนี่ยูวัดอันนี้ยูวัดซิมเมตซายเฮลโลว์ซิมยูวัดวันเท่านี่นี่ผลลงมาอันตรายยูวัดพี่พิญญาเอ้ยนี่ตัวลงไม้ตัวลงไม่ลงต่อเขาคอยผมไม่ได้ยูดอกนี่เดีเป็นชักกะรีวัดเลยนี่ สำนีเนาะนีอขอบใจเย่ะขอบุณ<ด><ด>ขอบใจเลยายนี่สามชันกีปไอชารแล้วก็ัหัเงินตป็นทีเรียบร้อยเลยพี่น้องตอนนี้ซาลาวกำลังย่างออกมาถาดดไอเขียวพี่น้องซาลาสีเอาเงินหรือว่าเอานำใจหรือว่าของขวัญปีใหม่ของแม่นยันนุรินอะไรสีเอามามอบให้ไอเขียวพี่น้องตอนนี้ซาลาวก็กัย่างออกมาถาฝืนอยู่นอกทางอะไรฝืน จั่น้อยเพิ่นเขามาส่งคนโดยสารพี่น้องซาวลาวก็สิสวยโอกาสเอาให้เพิ่นเลยเพราะว่าบ้านเพิ่นก็อยู่ไกลใน่พี่น้องเพิ่นไกลสิเขามาฮอดเลยแหละตอนนั้นเนี่ยผมเห็นโย่ว่าเขาก็คือว่าขี่รถใหญ่แล้วขี่รถจักรกว่าเพิ่ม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 ก็เด้อเด็ตอนนี้ซาวลาวก็เอาเงินให้อ่เขียวเป็นทีเรียบร้อยเลยเด้อนี่อันนี้ก็ของขวัญปีใหม่จากแม่ย่านุลิดแล้วก็ไอ้เ๊กกี้แล้วก็อันเอื้อยพรลูกแม่ย่านุลินั่นแหละ นี่เด้ไอ้เขียวก็ดีโซเฟอร์ใจดีบันสะขื้นเดินดีเด้อขอโมกขอบใจเพื่อนแน่บริการก็ดีได้ไถได้ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อมียาเด้อแบบนี้ไอ้ดีเพื่อนอยากเห็นหน้าเห็นตาเพื่อนว่าให้ถ่ายวิดีโอให้ขอโมกขอบใจเด้อมียาเด้อให้อยู่ดีมีแห้งอายุมันควนยืนเป็นโฮมโปรโฮมไซให้ลูกให้หลานนี่เดย์ไอ้เขียวก็เราหักเงินไปทีเรียบร้อยเด้อสามแสนเด้อ เด็แล้วก็ขับรถสองแถวนี่ขับรถโดยสารประจาสวรรค์คืนพี่น้องเขตธมหลวงเมืองนี่แหละนี่แล้วก็ชิกับเขาสวรรค์อีกเลยเดีกขอมโมขบใจเลลายเห็นไหมสล่าวก็ได้เอาเงินให้ยเคียวเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องสลาวเขามาหอนเฮือนเลยแล้วก็แล้วก็ลับเขาสวรรค์ไปแล้วเขาไปส่งคนโดยสารแล้วพี่น้องเลย มาคนนีก็สิได้จบคลิปไว้เพียงท่นนีเด้อพี่น้อง